สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจันตั้งจิตอธิษฐานนะคะกับพลังงานหน้าไพ่นะคะสัญญาณจากพี่ไพ่ในวันนี้มาบอกว่าจงเชื่อเสียงในหัวของคุณร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมักใช่เสมอนะคะก็วันนี้นะคะดูจากพลังงานแล้วนะคะใครก็ตามนะคะที่ผ่านมาเนาะมันเป็นในเรื่องของการ โดนมรสุมนะคะผ่านในเรื่องของมรสุมชีวิตนะคะจันว่านะคะน่าจะเป็นพลังงานของพี่ๆเพื่อนๆที่เคยเจอทุกข์หนักมามากนะคะแล้วมันขึ้นคำว่าผลประโยชน์นะคะแล้วก็โหยหาอุปสรรคจมดิ่งนะคะน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เคยโดนหลอกลวงในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เคยเคยผิดหวังเสียใจนะคะหรือคาดหวังว่ามันควรจะไปในทางที่ดีแต่ผลสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะหรือว่าจะมีบางคนนะคะเคยผิดหวังเสียใจนะคะกับอะไรก็ตามที่สูญเสียไปแล้วนะคะที่ผ่านมาเนี่ยพี่ๆเพื่อนดูนี่นะเนี่ยปีนนะคะมันเป็นหนามนะคะเนี่ยหนามเลือดออกนะคะโดนเขาหลอกลวงนะคะโดนเขาทำให้ชีวิตพี่ๆเพื่อนนะคะใช้ชีวิตยากนะคะเนี่ยบางคนจมดิ่งเลยนะคะเชื่อไหมว่าพี่ๆเพื่อนน่ะจริงๆแล้วอ่ะปัญหาหนักๆที่ผ่านมาบางคนอาจทำให้แบบต้องระหกระเหินเลยนะคะเนี่ยแต่ตอนนี้นะไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะเนี่ยเคยเศร้าและเสียใจมากนะคะ เดี๋ยวจันจะเปิดให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะจงเชื่อเซนส์ตัวเองนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะผิดหวังเสียใจนะบางคนผิดหวังเนี่ยเสียใจมากนะคะเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องงานนะคะคิดงานไม่ออกโดนเขาแย่งผลงาน ไม่รู้จะไปต่อยังไงกับงานดีจะหาเงินยังไงดีจะหางานยังดีคือว่าง่ายๆจะใช้ชีวิตยังไงดีนะคะเนี่ยแล้วคือเหมือนกับว่าบางคนนะคะ อาจจะต้องพลัดพรากถิ่นฐานเปลี่ยนงานย้ายงานเริ่มต้นใหม่แต่เชื่อไหมว่าหลังจากนี้นะคะพี่ๆเพื่อนเป็นพลังงาน The Empress กับ The World เลยนะคะเดี๋ยวจะจะอ่านให้ฟังต่อนะจากสิ่งที่คุณระหกระเหินน่ะกราฟชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆที่ผ่านมามันไม่ smooth นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยนะคะบางคนเนี่ยรับผิดชอบหลายคนมากนะหลายสิ่งแบกภาระค่าใช้จ่ายคนในครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่เวลามีปัญหาของตัวเองนะเชื่อไหมว่าตัวเองก็มีปัญหานะ แต่เวลาที่คนอื่นมีปัญหาเข้ามานะคะก็มักจะไปเยียวยาคนอื่นด้วยคุณน่ะเป็น the แบกนะคะคุณแบกเก่งมากนะเนี่ยมี Emperor ขึ้นด้วยนะคะแต่หลังจากนี้ชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆไม่อับจนหรอกนะคะเพราะมันเป็นพลังงานของการได้รับชัยชนะด้วยคุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะเนี่ยจะได้รับการกินดีอยู่ดีมากขึ้นนะคะสภาพสภาวะเขาเรียกว่าอะไรอะสภาวะทางการเงินการงานจะคล่องมากขึ้นนะคะแล้วก็มีใครหลายคนนะคะเริ่มเห็นผลงานของพี่ๆเพื่อนๆนะคะเชื่อไหมว่าคุณมักจะเป็นคนที่ มักมีผู้อื่นนะคะ มาพึ่งพาเสมอเนาะเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กยันโตนะคะ จะต้องรับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายเนาะบางทีคนนั้นคนนี้ก็มาเล่าให้คุณฟังนะ เชื่อไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเนี่ยคุณอินมากอะ่ะเนี่ยจะต้องบอกแบบนี้เลยนะบางทีแบบไปฟังปัญหาของคนอื่นมากนะคะ แล้วมันทำให้คุณเน่ยเครียดไปด้วยนะคะ ทีนี้พลังงานนี้นะคะจะจะบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าอย่าไปอินมากนะ เพราะว่าบางทีคุณไปรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ดีเนี่ย คุณต้องฝึกปล่อยวางให้เป็นนะคะ เพราะว่าพลังงานนี้จันบอกเลยอะพี่ๆเพื่อนๆได้เดทนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ผ่านมรสุมมา แล้วเหมือนได้องค์วิชาความรู้อะไรสักอย่างกับตัวเองนะคะ คุณกำลังกลายเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะคะ ถูกหลอกยากด้วยนะคะ เพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีสัมผัสแปลกๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวจันดูนิดนึงนะ จริงด้วยเป็นไพ่เป็นคนมีสัมผัสแปลกๆนะคะ เพราะว่าคุณน่ะบางทีอาจจะเกี่ยวจากสัมผัสแปลกๆ หรือบางทีอาจจะเกี่ยวจากประสบการณ์การทำงานที่คุณเอาเวลามามุมานะนะคะ ในการทำงานในการหาเงินสร้างงานสร้างเงินนะคะ มันทำให้คุณน่ะเริ่มรู้ว่าคุณน่ะไม่สามารถเอาตัวเองนะคะ ไปอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายได้เนาะ มันอาจจะกลายเป็นว่านะคะ คุณเนี่ยที่ผ่านมาเป็นคนที่มักมีผู้อื่นมาพึ่งพาอย่างที่จันบอกนะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าพอเอาตัวเองอะค่ะ ไปอยู่กับคนหมู่มากแล้วมันทำให้เกิดปัญหานะคะ เขาบอกว่าที่ใดก็ตามนะคะ ถ้ามีคนมากกว่าสามคนขึ้นไปอะที่นั้นอะมักจะมีปัญหา มันเป็นธรรมดานะคะ อันนี้มันเป็นสัจธรรมเนาะ เพราะว่าพอเกิดเขาเรียกว่าอะไรพอคนเยอะมันก็จะเรื่องแยะตามนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่จันเชื่อนะเนี่ยพลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่เคยแบกรับความทุกข์นะคะ ทั้งความทุกข์ของคนในครอบครัว คนในครอบครัวจะเอายังไงไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องเงินไหนจะแบบเรื่องของตัวเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เลยเอาเวลาหันกลับมาพัฒนางานพัฒนาตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยกลายเป็นคนอารมณ์ศิลปินสูงนะคะ ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใครเลย หรือว่าบางคนจริงๆแล้วเป็นคนโลกส่วนตัวสูงก็มีนะ แต่ว่าบางคนน่ะอาจจะเคยเป็นคนที่ไม่ได้โลกส่วนตัวสูง อาจจะเป็นคนที่เคยคบใครเยอะๆอะค่ะ แล้วกลายเป็นว่าพอมันมีปัญหาเยอะ พอมาอยู่กับตัวเองนะคะ เป็น introvert แล้วดันชอบเนาะใช่ไหม เขาเรียกแบบนี้ไหมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองอ่ะต้องสู้กับงานสู้กับเงินแข่งกับเวลานะคะ แข่งกับอายุที่มากขึ้น แข่งกับภาระค่าใช้จ่ายนะคะแล้วเชื่อไหมว่าพี่เพื่อนน่ะต่อให้จะต้องเจออุปสรรคอะไรก็ตามที่ผ่านมานะเนี่ย ที่ผ่านมาเจอมรสุมใช่ไหม มันไม่ได้ทำให้พี่ๆเพื่อนนะคะ กลายเป็นคนที่ท้อถอยได้เลยนะคะ อาจจะมีบ้างนะบางครั้งมันท้อใช่ไหม แต่แบบมันก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนแบบยกเลิก เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยมันเกิดการฟูมฟักขึ้นนะคะ ทนุถนอมหัวใจตัวเองนะคะ โอ้โหทุกข์ระทมจริงๆนะคะ คนที่ติดตามแจนน่ะพลังงาน สองสาม วันนี้นะคะแจนว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะน่าจะผ่านความทุกข์มาจริงๆนะคะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสรภาพนะคะเนี่ยปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ให้ได้นะคะโอ้ยจริงด้วยเนี่ยเป็นไพ่โดนเหยียบย่ำแล้วก็เป็นไพ่หักหลัง นะคะ รู้แล้วนะคะบางคนเนี่ยเลือกที่จะให้มันพังให้มันจบเลยนะเนี่ยเลือกแบบเลือกให้มันมีสภาวะนี้เลยนะคะคือแบบให้มันพังให้มันจบเลยนะคะแต่ว่าเชื่อแจนไหมว่า พี่ๆเพื่อนๆน่ะ ผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วนะคะในชีวิตเนาะ ที่ผ่านมาบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวนะคะทำไมแบบอยู่กลุ่มใครก็ไม่เข้าพวก โลกส่วนตัวสูงก็จริงแต่ก็พอถึงเวลาคุยกับใครได้ก็คุยมีสังคมได้แต่พอสนิทกับใครอะสนิทกับใครจริงๆไม่ได้เลยนะคะพลังงานของพี่ๆเพื่อนๆเป็นคนที่สนิทกับคนน้อยมากนะคะเพราะว่าเนี่ย คุณจะคบกับคนที่แบบรักคุณจริงๆหรือหรือคือว่าง่ายนะคุณจะคบกับคนที่เขารักคุณจริงๆแล้วมีมิตรภาพจริงๆกับคุณนะคะเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะคุณที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ใจดีมากเนาะปล่อยให้คนนั้นคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ได้รู้จักการแบบวางขอบเขตบันดารี่ของตัวเองนะคะเชื่อไหมว่าถ้าอาจารย์จะบอกว่า <laughs> แกะดำเห็นไหม ถ้าอาจารย์จะบอกว่าอันนี้มันเป็นความลับสวรรค์น่ะ มันเป็นสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆจะต้องเจอนะคะ คือคุณน่ะเป็นคนที่มักจะสัมผัสพลังงานบางอย่างได้เสมอนะคะแต่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่บางทีไม่ไปเชื่อไม่ไม่เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรแพ้เสียงในหัวใช่ไหมคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ยอมแพ้เสียงในหัวที่ผ่านมาบางคนคุณรู้นะว่าคนคนนี้เข้ามาหาคุณด้วยเรื่องอะไรแล้วมักแล้วเขาจะทำปัญหาให้คุณแต่คุณก็อาจจะมีพลังงานแบบนี้ปล่อยผ่านปล่อยเลยนะคะเพราะอาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็คงปรับปรุงตัวได้เดี๋ยวเขาก็อาจจะดีขึ้นแต่ผลสุดท้ายนะคะคุณก็มานั่งนึกย้อนเนาะโอ้ เซนส์ของคุณจริงๆแล้วทำงานเสมอนะคะเพราะเนี่ยมันคือของขวัญเนาะคือความลับจากสวรรค์นะคะที่พี่ๆเพื่อนๆน่ะได้รับมานะคะ เราเชื่อไหมว่าเนี่ย จันจะบอกว่าอะไรคนอ่อนแอโอ้ คนที่มีปัญหานะคะโอ้ยจริงด้วยคือ จันจะบอกแบบนี้นะคะมันคือองค์ความรู้เนาะ มันคือสิ่งที่พี่ ที่พี่ๆเพื่อนๆได้รับนะคะคุณน่ะ บางคนมีเซนส์ด้วยนะ เซนส์แบบเซนส์ในเรื่องของการมองคนนะคะบางคนมีเซนส์ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแยกแยกโลก โลกธาตุเนาะกับโลกแบบอีกภพภูมิหนึ่งได้นะคะบางคนมีเซนส์นี้ด้วยนะ พี่ๆเพื่อนรู้นะคะพลังงานพลังงานวันนี้ขึ้นมาบอกว่าขอให้ใช้เซนส์ตัวเองในทางที่ดีนะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้เนาะ ความศรัทธาที่คุณมีนะในคุณงามความดีนะที่คุณตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมแล้วก็เป็นคนที่มุมานะกับการทำงานสร้างงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ คุณเชื่อไหมว่าคุณเป็นคนที่ไม่ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่คิดที่จะทำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีแต่ให้ เป็นพลังงานของการให้ นะคะแล้วมักเนี่ยนะคนที่เดือดร้อนนะคะก็มักจะอยากได้ความช่วยเหลือจากคุณนะคะคุณเป็นคนที่คนที่เขาเจออะไรหนักๆมาเขามักจะนึกถึงเสมอแต่เวลาที่เขาสุขนะคะเขาจะไม่ค่อยนึกถึงคุณ คือว่าง่ายๆเวลาคนอื่นมีความสุขเป็นคนอื่นจะไม่ค่อยนึกถึงพี่ๆเพื่อนๆหรอกแต่ว่าเวลามีความทุกข์นะคะคุณจะเป็นคนแรกที่เยียวยาใจได้นะคะเนี่ย แกะดำเขาเรียกอะไรวัวดำหรือเปล่าแกะดำนะคะอ๋อจริงคุณเป็น The Magician นะคะ The Magician เป็นคนฉลาดมาก The Magician เป็นคนที่เซนส์แรงนะคะ The Magician เป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะเชื่อไหมว่าต่อให้คุณเรียนจบมาสายงานหนึ่งนะแต่คุณนะมักจะไปทำสายงานอีกสายงานหนึ่งแต่เชื่อไหมว่าพอเวลาผ่านไปนะคะคุณทำได้ แรกๆอะคุณอาจจะกลัวนะว่าคุณจะเดินไปในทางนี้ได้ไหมแล้วคุณจะทำได้ไหมแต่ผลสุดท้ายนะคะ พลังงานแห่งความอึดความอดทนความมุมานะของพี่ๆเพื่อนๆน่ะ จะนำพาให้คุณน่ะทำได้เสมออาจจะด้วยอย่างที่จันบอกนะคะบางคนน่ะเป็น เดอะ แบกของบ้านด้วยนะคะโตกว่าอายุนะคะโตกว่าวัยเนาะก็วันนี้นะคะจันจะบอกว่าพลังงานที่ขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าให้เชื่อให้เชื่อเสียงในหัวนะคะเพราะว่าร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณอาจจะรู้ดีเนาะไม่ว่าคนคนนั้นนะคะเนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะหรือว่าคิดดีไม่ดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคุณรู้หมดนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นความลับของสวรรค์นะคะเพราะคุณเป็นคนฉลาดมากนะคุณรู้นะว่าคุณจะควรจะพลิกแพลงและใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ยังไงนะคะไปบอกใครอ่ะบางคนเขาอาจจะไม่เชื่อพี่ๆเพื่อนๆนะว่าคุณน่ะมีพลัง พลังงานอะไรที่มันแปลกกว่าคนอื่นนะคะเชื่อไหมว่าเนี่ยบางคนนะเขากลัวพี่ๆเพื่อนมากนะคะเนี่ยหลอกหลอนแล้วอาจจะเป็นคนที่เคยแย่งของรักนะคะแย่งชิงหรืออยากแย่งอะไรจากพี่ๆเพื่อนไปอ่ะเนี่ยบางคนเขาอาจจะกลัวมากนะคะเนี่ยเพราะเขากลัวในสิ่งที่เขาทำกับคุณแต่เชื่อไหมว่าคุณน่ะไม่ไปทำเขาหรอกนะคะพี่ๆเพื่อนๆน่ะเป็นผู้มีแต่ให้เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นเขาอีกต่างหากนะคะเนี่ยเป็นพลังงานของพระราหูขึ้นด้วยนะคะเลขแปด อืม พระราหูนะคะ อาจจะมีคนที่เกิดวันที่แปดนะคะ หรือว่ามีดวงราหูอยู่ในดวง หรือว่าคนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือว่าวันที่แปด สิบแปด อะไรที่เกี่ยวกับแปด หรือบ้านเลขที่แปด หรือว่ามีดาวเกต ดาวจันทร์ หรือว่าดวงพื้นดวงกำเนิดที่มีเลขแปดอยู่ในพื้นดวงนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะมีเลขที่บ้าน เลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่เลขที่แปดนะคะ เลขที่แปดนะ เป็นคนที่เซนส์แรงมากนะคะ ถ้าเวลาคุณเชื่ออะไรนะ ต่อให้ถ้าคุณได้เชื่อแล้วนะ คุณจะเชื่อฝังใจมากนะคะ เป็นคนที่มีศรัทธาบารมีในตัวเองนะคะ ขอให้เชื่อเซนส์คุณและเชื่อในคุณงามความดีนะคะ แต่ว่าพลังงานนี้จันแอบมาเตือนพี่ๆเพื่อนนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งแบบนั่งสมาธินะ และคิดดีปฏิบัติดีนะ คุณจะเดินในทางที่ดี แล้วเซนส์คุณนะจะแรงขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปแบบไปเผลอหลงนะ อะไรแบบเนี้ย เวลาหลงแบบลุ่มหลงอ่ะ คุณจะแบบลุ่มหลงได้ง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานนี้มาบอกนะคะ ว่าพี่ๆเพื่อนเป็นทั้ง The Magician และมีดาวพระราหูอยู่ในตัว ขอให้คุณเชื่อมั่นในคุณงามความดี แล้วปฏิบัติดีนะคะ เพราะว่าคุณมีโอกาสจะได้รับนะคะ ได้รับของขวัญขึ้นเนาะ ของขวัญอันเนี้ยที่พี่ๆเพื่อนได้จากจักรวาลนะคะ ก็คือสติปัญญาค่ะ หลังจากนี้คุณจะรู้แล้วหรือว่าใครหลายๆคนน่ะที่ผ่านมารู้มาตั้งนานแล้วด้วยนะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนมีเซนส์นะคะ จงฝึกปฏิเสธคนให้เป็นนะคะ อย่าไปรับซื้อของเก่าจากใคร แล้วก็พยายามอย่าไปรับกรรมของคนอื่นเขามาไว้ที่ตัวด้วยนะคะ บางคนที่ผ่านมานะ อาจจะปฏิเสธคนไม่เป็น เพราะด้วยความที่ว่าคุณก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ ก็จะรับแต่พลังงานเหล่านั้นมาเสมอช่วยใครได้ก็จะช่วยสุดหัวใจนะคะ จันกำลังจะบอกว่าคุณช่วยคุณได้นะคะ ช่วยคนได้นะคะ แต่ต้องช่วยอย่างใจดีและมีเมตตาด้วย จงใช้สติปัญญาที่มีของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่มอบให้พี่ๆเพื่อนๆติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยนะ บางคนอาจจะมีตั้งแต่เกิดนะคะ หรือบางคนอาจจะมาเริ่มได้หลังจากที่ปฏิบัติธรรมนะคะ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ จงเชื่อในเซนส์ตัวเองนะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าคุณอยากช่วย ถ้าคุณช่วยแล้วคุณไม่เดือดร้อน คุณช่วยได้ แต่จงช่วยด้วยสติปัญญา เพราะคนทุกคน คนเนี่ย ในยุคสมัยนี้นะคะ เข้ามาได้หลายรูปแบบมากนะคะ ทั้งสแกมเมอร์ ทั้งมิจฉาชีพเนาะ บางคนก็มาด้วยคำว่าปากหวาน บางคนก็เข้ามาด้วยดูน่าสงสารนะคะ แต่เชื่อไหมว่าความลับจากสวรรค์นะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าใครก็หลอกพี่ๆเพื่อนๆยากแล้วนะคะ เพราะว่าคุณนะเป็นคนที่มีปัญญา และแถมยังเป็นคนที่มักจะส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นด้วย ใครทุกข์มานะคะ จะช่วยได้อะพี่ๆเพื่อนๆก็เชื่อนะคะ เออเขาเรียกว่าอะไรก็ช่วยนะคะ หลังจากนี้นะคะ จงเชื่อเสียงในหัวของตัวเองนะคะ เพราะจันให้เลยร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มักจะเป็นอย่างที่คิดเสมอค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน รักจันชอบจันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ สนับสนุนคอมเมนต์พูดคุย เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเปิดพลังงานแรนดอมให้พี่ๆเพื่อนๆใหม่นะคะ คืนนี้ขอให้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะ